สานต่อที่พ่อทำ คนเราถ้าพอใจในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าทุกประเทศมีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณไม่สุดโต่ง ไม่โลภมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำชะอี ตั้งอยู่ที่ถนนเทศบาล สิบแปด ตำบลน้ำเที่ยง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมุกดาหาร กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ดำเนินการส่งเสริมการเรียนรู้ ดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีการจัดการศึกษาสามประเภทได้แก่ หนึ่ง การจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีสามระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สอง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง สาม การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำชะอี ได้รับการจัดตั้ง อาศัยอำนาจตามความในมาตรา ยี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติ ปรับปรุงกระทรวง ทบวง กรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ต่อมา เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก กระทรวงศึกษาธิการ ได้ประกาศจัดตั้งศูนย์บริการ การศึกษานอกโรงเรียน อำเภอคำชะอี จึงใช้พื้นที่ส่วนหนึ่งของห้องสมุดประชาชนอำเภอคำชะอี เป็นที่ทำการ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติ ส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย จึงได้เปลี่ยนชื่อ เป็นศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอคำชะอี ต่อมาในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีพระราชบัญญัติ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำชะอี ใช้ชื่อย่อว่า สกร.ระดับอำเภอคำชะอี สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมุกดาหาร กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ สกร.ระดับอำเภอคำชะอี มีทิศทางการจัดการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ ประชาชนชาวอำเภอคำชะอี ได้รับโอกาส เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความพร้อมในการเรียนรู้ ตามแนวทางการปฏิรูปการศึกษา ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อัตลักษณ์ นักศึกษาสกร.ระดับอำเภอคำชะอี สามารถดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความพร้อมในการเรียนรู้ตามแนวทางการปฏิรูปการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้รับประกาศให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง กระทรวงศึกษาธิการ เมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสืบสานพระราชดำริ สานต่อพระราชปณิธานที่สอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน เพื่อให้มีแหล่งศึกษาดูงาน ขยายผล และเผยแพร่ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่นักศึกษาและชุมชน สกร.ระดับอำเภอคำชะอี ขอนำเสนอข้อมูล ประกอบการคัดกรองสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.ระดับอำเภอคำชะอี มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น จำนวน สิบเก้า คน มีนักศึกษาภาคเรียนที่ หนึ่ง และ สอง รวมทั้งสิ้น จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง คน ผู้บริหารสถานศึกษาใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการบริหาร และการจัดการสถานศึกษาภายใต้คนคำทีมโมเดล ผู้เป็นต้นแบบความรู้สู่มาตรฐาน ประสานงานให้ความรู้ มุ่งสู่ความเป็นเลิศ และทำงานร่วมกันอย่างมีเป้าหมาย ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร จึงได้นำความรู้และประสบการณ์ การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานของคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงผู้เรียน โดยได้ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ไว้อย่างชัดเจน สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้นำวิสัยทัศน์ที่สถานศึกษากำหนด มาปรับใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง สกร.ระดับอำเภอคำชะอี ได้ร่วมกับชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง โดยการศึกษาค้นคว้าแต่ละครั้ง มีครูเป็นผู้แนะนำ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา ได้จัดเป็นฐานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการศึกษา ภายในสถานศึกษาจำนวน สิบสาม ฐาน กระจายครอบคลุมทุกสกร.ระดับตำบลจำนวน เก้า แห่ง อาทิ ฐานการเรียนรู้การทำหลุมพึ่งพิง ฐานการเรียนรู้สีสันจากพืชพันธุ์ธรรมชาติ ฐานการเรียนรู้การทำเก้าอี้จากยางรถยนต์ฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยอินทรีย์ ฐานการเรียนรู้การกำจัดขยะเปียก และฐานการเรียนรู้การเลี้ยงปลาในกระชังบก เป็นต้น เพื่อก้าวสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สกร.ระดับอำเภอคำชะอี มีอาคารสถานที่ที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนมีผู้รับผิดชอบ ปรับปรุง พัฒนาอาคารสถานที่ให้พร้อมใช้งานตลอดเวลา มีแผนการปฏิบัติงานโครงการ งบประมาณ มีศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา รวมถึงแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้โครงการต่างๆ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา จนมีความสำเร็จที่เกิดจากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปฏิบัติจนประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ จากความร่วมมือกันระหว่างสถานศึกษา ชุมชน ภาคีเครือข่าย ตลอดจนผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียน สกรระดับอำเภอคำชะอี ได้รับการยอมรับและชื่นชม ในฐานะพลเมืองที่มีคุณภาพ ซึ่งหมายถึง การมีร่างกาย มีจิตใจที่ดี คิดเป็น ทำเป็น แก้ไขปัญหาได้ ปฏิบัติตามบรรทัดฐาน และขนบธรรมเนียมประเพณีของสังคม ครูมีคุณธรรม เป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิต เพื่อการพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้ยั่งยืนสืบไป